สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะ กับ ช่อง YouTube ดูรถยนต์มือสองเถิกเทิง Used Car นะฮะ วันนี้ภูมิใจเสนอเลยฮะ กับ D-Max X Series สี่ ประตู ตัวต่ำตัวยอดนิยมนะฮะแล้วก็คันนี้ก็คือบอกตรงว่าแม่งโคตรสวยเลยอ่ะ เออ จริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่น เดี๋ยวพาไปชมกัน มันสวยยังไงอ่ะ เออ ก็ไปดูดิปะ เนี่ยทำไมถึงแนะนำก็คือ D-Max X Series สี่ ประตูปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะฮะ D-Max สี่ ประตูตัวเตี้ยปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะฮะ โอ้โห ที่ผมโปรดปรานเลยเนี่ย เป็นพิเศษเลย สีดำนะมันจะตัดกับแดงนะฮะ สวยนะครับ อันนี้เป็นรถเดิมนะฮะเนี่ย เดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ วันนี้แสงจะค่อนข้างจ้านิดนึงนะครับ เพราะว่า แดดออกแต่เช้าเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร อันนั้นไม่ใช่อุปสรรค เราจะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับลูกค้าของเรา นี่ดูด้านท้าย สวยสวยสวย สวยมากๆ เนี่ย ใครที่มองหา หาที่ไหนก็หาไม่ได้ครับ ที่ช่องช่องเรามีนะครับ X Series เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น แคปตัวเตี้ย หรือว่าสี่ประตู นะฮะ ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด สิบเก้า เราซื้อมาหมดแล้วนะฮะ จากท้องตลาด คัดรถสวยๆ มาให้ลูกค้าของเราเลย นี่เรามาต่อกันที่ด้านในห้องคือ เออ ไม่ใช่ ด้านในห้องผู้โดยสารนะครับ เป็นไงฮะ แค่นี้เครื่องพันเก้าเกียร์ธรรมดา ขับมันขับสนุกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไฟแนนซ์จัดง่ายนะ ไม่ใช่ว่าเอารถมาจะสวยอย่างเดียว เรื่องของการทำสัญญาจัดไฟแนนซ์อะไรของเราก็ จัดง่ายนะครับ และได้ทุกอาชีพ ที่สำคัญไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ พิเศษสุดๆเลย สำหรับว่าไม่ต้องใช้คนค้ำเนี่ย เพราะว่าคนค้ำสมัยนี้นี่ โอ้โห ให้มาค้ำรถให้มาค้ำอะไรนี่เหมือนแบบ โอ้ ยืมเงินดีกว่าครับ จริงไหมฮะ ผมเจอลูกค้ามาเยอะนะฮะ พอเราบอกไม่ต้องค้ำนี่โห ลูกค้าดีใจมากๆเลย มาดูกันอีกมุมนึงนะครับ เรียกว่ามุมไหนก็สวยนะครับ สำหรับ X Series สี่ ประตูด้วย เป็นไง เงา นี่ ครับสวยไหมครับ คันนี้ D-Max สี่ ประตู X Series สีดำคันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะฮะ รถของเราสวยแล้วก็เน้นสภาพเดิมทุกจุดนะฮะ ด้านบอดี้ด้านนอก ห้องผู้โดยสารห้องเครื่อง ทุกจุดเป็นเรื่องของสำคัญนะฮะ การจะซื้อรถสักคันหนึ่งเราได้รถสวยรถดีเนี่ย มันเหมือนแบบถูกหวยอะ่ะไม่ต้องไปลุ้นนะฮะ ทางเราก็แนะนำชี้จุดให้เราให้เราแนะนำให้กับลูกค้าของเรานะครับ ได้รถที่ดีนะครับผมกับ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะฮะ ถูกกว่าป้ายแดงมา สองแสน กว่าบาทนะฮะ ถ้าป้ายแดงคันนี้ก็มี แปดสิบ กว่านะครับ แปดแสน กว่าบาท มาซื้อรถของเรานะคือราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท กับ สี่ ประตูสวยๆ แบบนี้มันหาไม่ได้ง่ายๆนะ แต่ว่าของเรามีนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าอย่าง X Series เนี่ย เรามีตั้งแต่ปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มีครบทุกรุ่นนะครับผม อ่ะ สนใจรถยนต์มือสองนะครับ เถิกเทิง Used Car นะฮะ บริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศ ส่งรถยนต์ให้ทั่วประเทศ ฟรีค่าใช้จ่าย ฟรีค่าขนส่งนะครับผม เอ่อ สนใจนะฮะ ติดต่อหรือว่าสอบถามมาที่ อยากได้เป็นเจ้าของมากๆเลยหาที่ไหนหายาก หาคนค้ำก็หายากของเราเนี่ย ไม่ต้องค้ำนะ บอกมาทั้งรายการแล้วไม่ต้องค้ำ คนค้ำไม่เอานะฮะ โอเค ถ้าคุณสนใจอยากเป็นเจ้าของคันนี้ โทรศัพท์มาดิ หาเราที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง หก เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ ย้ำ ศูนย์ แปด ห้า สอง หก เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ มีคุณใหม่นะครับผม บริการรับสายแล้วก็ชี้แนะแนวทางให้คุณนะครับผม วันนี้เถิกเทิง Used Car นะฮะ ดูรถง่ายๆ สไตล์เถิกเทิง ต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะพาไปดูรุ่นไหนนั้น ติดตามกันด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ